สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนค่ะมื้อนี้ค่ะงัวจะคลอดลูกนะคะ เป็นงัวไทยงัวบ้านๆงัวผสมค่ะงัวบ้านเฮานี่แหละค่ะ แม่บ้านๆกับ ที่ผสมไว้ก็คือพ่อ KF31 ค่ะเฮามาเบิ่งกันนะคะ พี่น้องค่ะ รู้สึกว่าน้องจะโตใหญ่แล้วก็ถุงน้ำคร่ำแตกโดนแล้วค่ะ แต่ว่าหัวน้องบ่โผล่ออกจักเทื่อนะคะ โอ๊ยเนี่ย แม่ซนนิดา3รอบแล้วนะคะพี่น้องคะเราก็ระมัดระวังนำเด้อค่ะยามงัวแม่ลูกอ่อนจะแบบออกลูกงัวจะคลอดลูกนะคะ นี่เราก็จะ มัดเชือกมัดผูกเขาไว้ ค่ะผูกเขาไว้สั้นๆก่อนเนาะแล้วเราก็จะทำการซอยคลอดค่ะคือหัวและจมูกน้องนานโผล่หลายแล้วก็แม่เขาบ่เบ่ง
ไปลูก
แล้ว
พร้อมค่ะเหมือนลูกจะโตใหญ่แล้วก็แม่น่าจะเจ็บท้องโดนนิดาก็เลยใช้เชือกค่ะมัดสองขาดึงในจังหวะที่
พออย่างลูก โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
ดึงลงข้างล่างนะคะ
เมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เขาต้องใส่แบบเสือกดึงค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้องตัวใหญ่เกินไปแต่ว่าตอนนี้ ก็คือ ไอ จมูกน้องออกมาแล้วนะคะ เอาฟางห้อง เห็นไหมลูกเงียบออกไปข้างนอกบ่มันเห็น
เห็น
เอามาลูกมา เออสนุกไหม มาเห็นตอนดึงเนาะเมื่อกี้เนาะ
ว่าไป
เบ่งเบ่ง สำหรับนำคำพร้อมด้วยนี่ เอามาอืดอืดจะลูกอืด เอาตั้ง หนึ่งสองสาม โอ้ เก่งเก่งเก่ง ออกแล้วมาพ่อมาเบิ่งได้ล่ะ ถูกที่ล่ะ ป้าตัวบางอย่างอะ
มันนี่สิ
ฮะ
ว่าไงเห็นวินวินอยู่เป็นจังไหนล่ะมันสิเรียนไป
ฮะ โอ้ย กันต้องเห็นตอนจับขาดึงนะลูกเนาะโอ้ยก็สิ ปัดโถ ปัดโถ โอ้โห
สิเรียนเหรอ
ทีแรกเนี่ยไหนล่ะลูกเดี๋ยวอีกจังหน่อยอีกจังหน่อย
อ่ะ
ถ้าต้องเซ็ตให้เขาจังหน่อยแล้วเดี๋ยวปล่อยให้แม่เขาเรียก เอาว่าตัวหูตัวแม่
ตัวผู้
<laughs> ตัวหูอะ พ่อตัวผู้ ตัวผู้
หมู่บ่เข้าเออแม่น บ่เรียนบ่เข้าพอดี
น้องเข้า
ก็
เออพอแล้ว เดี๋ยวเขาลุกเอง เดี๋ยวน่ะล้างมือก่อนแป๊บนึง
ค่ะ นี่ก็เป็นผลผลิตที่น่ายินดีของชาวเลี้ยงวัวซุผู้ซุคนนะคะ ของพี่พ่อแม่พี่น้องคนมักวัวคนเลี้ยงวัวก็จะ รู้ก็จะรู้สึกนะคะก็จะรู้สึกดีเนาะเนี่ยค่ะก็จะดีใจค่ะ <laughs> เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนเฮ็ดเกษตรค่ะพี่น้องคะที่ได้เห็นแบบ วัวคลอดอย่างปลอดภัยนะคะ ได้ลูกวัวได้เพิ่มสมาชิกใหม่มาแล้วนะครับลูกของพ่อ
เก่ง
KF31 กับแม่บ้านๆเฮาค่ะ
เนี่ยค่ะพอแต่แบบเฮาซอยลูกเขาออกมาแล้วเฮาก็ปล่อยแม่เนาะค่ะ ปล่อยให้แม่เขาได้เลียลูกค่ะ ให้ลูกแห้ง เนี่ย ให้ได้เลียลูก เพราะเมื่อกี้นี่นิดาต้องผูกแม่เขาไว้บ่ซั้นเวลาที่เราดึงลูกเขาออกอะค่ะเดี๋ยวเขาจะซนหรือว่าแบบเฮ็ดอันตรายเราได้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็ปลอดภัยแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็เหลือที่จะแบบว่าเราก็จะแบบเอานมให้ลูกกินจั่งซี้ค่ะอีกจักหน่อย <laughs> ออกบักยากอะเจ็บมือเลยเมื่อกี้เนี่ย ดึงจน เราบอกว่าอาดึงดึง อาบอกว่าอาดึงแล้ว <laughs> ดึงจนว่าแขนสั่น นี่ค่ะ อู้ขาบักยาว ขาบักยาวพ่ออย่ามาใกล้เด้อ <laughs> ขาบักยาวเลยนะคะ <laughs> จังหวะนี้ถ้าพี่น้องท่านใดแบบจะแกะตักตีนก็แกะได้นะคะพี่น้องคะ แต่ว่านี่ เฮาบ่ได้แกะบ่ได้แต่งเล็บก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่ถ้าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็จะแบบแกะตักตีนน้องนะคะวันที่6อากาศร้อนบักคักเลยค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงสิเที่ยงสิบ่ายบู๊ยเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะร้อนร้อนเมื่อกี้นิดาซิ่งมาแว้นมา ป๊าดมือเป็นรอยเสือกเลยอะ เนี่ยค่ะอันนี้คือลูกของ KF31 เนี่ยค่ะกับแม่บ้านๆเฮา แม่ไทยแม่บ้านๆเฮานะคะ นี่ เดี๋ยวตอนน้องยืนเดี๋ยวนิดาจังถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเนาะอู้อยากยืนแล้วเด้พ่อน่ะ อยากยืนแล้ว <laughs> เดี๋ยวให้เขาเลียลูกให้เขาเลียลูกกระตุ้นการเลียลูกเป็นการกระตุ้นลูกนะคะ ให้เลียลูกออก นะคะ เดี๋ยวนี่เฮาก็สิเปิดหัวนมให้เขานะคะ โอเค เปิดให้ออกทุกหัวนะคะพี่น้องค่ะ เพราะจันเดี๋ยวลูกเขาสิเนี่ยมันจะเป็นนมเหลืองค่ะ เดี๋ยวลูกให้ลูกเขาลุกแล้วกะ
มันสิออกมาเลย
โอเค เปิดทุกเต้าแล้วนะคะ เดี๋ยวนี่ลูกเขาลุกแล้วให้ค่ะน้องก็จะได้ดูดนมเนาะ บักหลาลุกมาดูดนมแล้วเร็ว ลุกมาดูดนมมาลูกมาหน้าสั่นๆนี่หน้าสั่นๆน้อยๆอ่ะลุกมาดูดนมแล้วเนาะ บักหลาลุกเร็ว ไปลุกลุกกินนมลุกกินนมฮึบ
ดูดนมก็ใช้อยู่
เก่ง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  มามามา ฮึบ
เอาปากเขา
มามาลูกมา
ปากหัวนม
อันนี้ลูกเขาขาบนมเราได้แล้วนะคะ <laughs> ตากล้องกระยาน <laughs> ตากล้องกระยานนะโอเคค่ะนี่ลูกเขาแบบดูดนมได้แล้ว
ปากแล้วตัวนี้
เออ เนี่ยแต่พยายามแบบจับหัวนมให้ลูกเขาแบบหัด
หัวดูด
แต่พ่อน้องดูดได้แล้วนะคะพ่อน้องดูด <laughs> ได้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะหากินของเขาเองเดี๋ยวเขาแข็งแรงเนาะอย่ามาดูดมือหน้าไหมล่ะ <laughs> ดูดแต่มือคนนะ อ่ะ เนี่ย
ดูดเป็นก็อยู่หรอก
มันแข็งอยู่มันเก่ง
เออ
เอานิ้วน้ำก่อนเลยค่ะของน้องดูดแบบว่านี่ แต่ก็คอยงัด หัวนมให้ ดูดบ่ได้ โอเค นะคะ อันนี้คือน้องดูดได้แล้วค่ะ
ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจั่งมาอัปเดตพบพ้อกันใหม่คลิปในคลิปหน้าค่ะ
ดูดได้แล้วก็โอเค
สวัสดีค่ะ